The Truth เจาะลึกจริง
จากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ หกหก ทางเว็บไซต์ Top War ได้รายงานเกี่ยวกับสถานการณ์การสู้รบในแนวหน้าของบักมุต โดยบอกว่านักเศรษฐศาสตร์เผยแพร่บันทึกโดยทหารยูเครน เกี่ยวกับสถานการณ์ในกองทัพยูเครนที่แนวหน้า โดยนิตยสาร The Economist ของอังกฤษตีพิมพ์บันทึกจากบันทึกประจำวันของทหารกองทัพยูเครน ซึ่งต้องไปเยือนหลายภาคส่วนของแนวหน้ารวมถึงในการต่อสู้ที่อาเตมอฟหรือบักมุต ข้อความที่ตัดตอนมาที่น่าสนใจที่สุดจากนิตยสารฉบับนี้ อธิบายถึงสถานการณ์ที่แท้จริงของกองทหารยูเครนในภูมิภาคอาเตมอฟ ทหารยูเครนคนหนึ่ง เขียนว่าพวกเขากำลังจะไปที่บักมุต ซึ่งอยู่ภายใต้การยิงจากปืนใหญ่ของรัสเซีย ท่ามกลางกลุ่มวักเนอร์กรุ๊ปของรัสเซียที่กำลังรุกคืบเข้ามา ตามรายงานจากบันทึกประจำวันของทหารของกองทัพยูเครน ทหารยูเครนที่ปกป้องอาเตมอฟไม่ต้องการโจมตีและไม่เข้าใจว่าคำสั่งต้องการอะไรจากพวกเขา ดังนั้นสำหรับคำถามของผู้บัญชาการเกี่ยวกับจำนวนทหารและทำไมไม่โจมตี ทหาร สามสิบ คนไม่เห็นด้วยที่จะโจมตีโดยสมัครใจ เนื่องจากพวกเขาไม่เข้าใจว่าพวกเขากำลังจะไปที่ไหน และไม่พร้อมที่จะโจมตี เพราะแผนมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา นอกจากนี้ยังมีข่าวลือแพร่สะพัดในหมู่กองทหาร ว่ากองทหารรัสเซียอยู่ในเมืองนี้แล้วและกองบัญชาการของกองทัพยูเครนถูกทำลายแล้ว ในบันทึกเองยังแสดงให้เห็นว่าชาวเมืองไม่นิยมทหารยูเครนเช่นกัน ทหารคนหนึ่งชี้ให้เห็นว่าคนในท้องถิ่นที่อาศัยอยู่ในนั้น เห็นได้ชัดว่าไม่ได้เชียร์ยูเครน ทั้งนี้มีรายงานด้วยว่าทหารยูเครนได้ระเบิดเขื่อนแห่งหนึ่งทางตะวันตกเฉียงเหนือของอาเตมอฟ นี่เป็นเพราะความจริงที่ว่ากองทัพยูเครนกลัวความสำเร็จของกองทหารรัสเซียในการปิดล้อมเมืองอย่างสมบูรณ์ คำสั่งของยูเครนได้กำหนดภารกิจในการระเบิดเขื่อนสำหรับกองทหารรักษาการบักมุตของกองทัพยูเครน หวังว่าสิ่งนี้จะหยุดหรืออย่างน้อยก็ชะลอการรุกคืบของหน่วยจู่โจมวักเนอร์ การคำนวณยังขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงที่ว่าอุณหภูมิในพื้นที่ของบักมุตทำให้น้ำที่ไหลเข้ามานั้นจะไม่กลายเป็นน้ำแข็ง ความจริงที่ว่าในสถานการณ์เช่นนี้มีอันตรายโดยตรงต่อผู้อยู่อาศัยที่ยังคงอยู่ในบักมุตและบริเวณโดยรอบ แน่นอนว่าคำสั่งนี้เป็นสิ่งที่ยูเครนไม่ได้สนใจ ในขณะเดียวกันการต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไป ทั้งตามชานเมืองและภายในเขตเมืองโดยตรง เครื่องบินรบของวากเนอร์ได้เพิ่มปฏิบัติการจู่โจมในหลายทิศทางพร้อมๆกัน รวมทั้งทิศทางที่ไปยังคอนสแตนตินอฟกา ก่อนหน้านี้นักสู้ของวากเนอร์ได้ทำการควบคุมการตั้งถิ่นฐานของเบอร์คอฟกา จากนั้นก็เข้าไปในหมู่บ้านดูโบโววาซิเยฟกา ซึ่งตั้งอยู่ในทิศทางของปฏิบัติการของสลาฟ ศัตรูก็ได้ถอยร่นจากโดโบโววาซิยอฟกาออกไป
จากกรณีที่เมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก เว็บไซต์ Top War ได้มีการรายงานสถานการณ์ในกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนที่ได้เกิดเหตุระเบิดโดยบอกว่าเกิดการระเบิดขึ้นที่สิ่งอำนวยความสะดวกในเคียฟและภูมิภาคเคียฟในตอนกลางคืนหลังจากที่มีข้อมูลว่าโดรนของยูเครนโจมตีสนามบินมาชูลิซีของเบลารุสซึ่งอยู่ห่างจากมินสก์ไปทางใต้ไม่กี่กิโลเมตรข้อมูลก็เริ่มปรากฏให้เห็นเกี่ยวกับการโจมตีของโดรนโจมตีของรัสเซียต่อเป้าหมายของศัตรูในภาคเหนือของยูเครนมีรายงานว่าเกิดการระเบิดขึ้นที่ไซต์ในเคียฟและภูมิภาคเคียฟผู้ว่าการของภูมิภาคเชอร์นิฮิฟเขียนข้อความระบุว่าตรวจพบเป้าหมายทางอากาศของศัตรูบนท้องฟ้าเหนือภูมิภาคเคียฟตามรายงานบางฉบับเรากำลังพูดถึงยานพาหนะทางอากาศไร้คนขับประเภทเจเรเนียมพวกเขาทำการโจมตีเป้าหมายของศัตรูในเขตเมืองหลวงของยูเครนโดยเข้าสู่เป้าหมายผ่านทางภูมิภาคเชอร์นิฮิฟในเวลากลางคืนการแจ้งเตือนทางอากาศในดินแดนที่ควบคุมโดยระบอบการปกครองของเคียฟไม่เพียงประกาศในเขตเมืองหลวงเท่านั้นแต่ยังรวมถึงในภูมิภาคซิโตเมียเชอร์นิฮิฟ ดนิโปเปรตอฟ โปลตาวา และคาคีฟ เยอร์มักหัวหน้าสำนักงานของเซเลนสกี้กล่าวว่าการระเบิดในภูมิภาคเคียฟเป็นผลงานของการป้องกันทางอากาศของยูเครนในเวลาเดียวกันก่อนที่การแจ้งเตือนการโจมตีทางอากาศจะสิ้นสุดลงมีการระบุว่าการดำเนินการของระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพยูเครนประสบความสำเร็จในขณะนี้ฝ่ายยูเครนไม่ได้รายงานเกี่ยวกับจำนวนโดรนที่บินไปยังเคียฟและจำนวนโดรนที่ตกหากมีโดรนที่ตกลงมาจริงๆในขณะเดียวกันการสู้รบในทิศทางเคอร์ซอนโดยองค์กรป้องกันกองทัพรัสเซียบนฝั่งซ้ายของดนิเปอร์ได้ย้ายจากการประทะกันโดยตรงไปยังตำแหน่งที่มีส่วนร่วมของปืนใหญ่และการต่อสู้ตอบโต้ด้วยระเบิดกำลังดำเนินการโดยทั้งสองฝ่ายของความขัดแย้งฝ่ายเรากำลังทำอย่างแข็งขันในการเปิดตำแหน่งการยิงของกองทัพยูเครนตามรายงานคืนนี้ปืนใหญ่รัสเซียโจมตีที่จอดรถของอุปกรณ์ทางทหารของกองทัพยูเครนในพื้นที่โทมินาบัลกาใกล้กับเคอร์ซอนผลจากการโจมตีการพ่ายแพ้คือการทำลายอุปกรณ์ยานยนต์รวมถึงบุคลากรของกองทัพยูเครนจำนวนมากความสูญเสียของศัตรูมีจำนวนถึง หก คันทหารของกองทัพยูเครนเสียชีวิต สิบสอง นายและบาดเจ็บอีก หก นายของขวัญสำหรับกองทัพยูเครนจากปืนใหญ่ของเรายังไม่จบเพียงแค่นั้นในคืนวันอาทิตย์ถึงวันจันทร์ในภูมิภาคโทมาริโนของภูมิภาคเคอร์ซอนการติดตั้งปืนใหญ่อัตราจรของยูเครนกวอสดิกาพร้อมกับลูกเรืออีก ห้า คนถูกโจมตีแต่การทำลายปืนอัตราจรเป็นส่วนหนึ่งของการต่อสู้ตอบโต้ด้วยแบตเตอรี่ในวันอาทิตย์ในการตั้งถิ่นฐานของเมืองคามิชานีใกล้กับเคอร์ซอนพวกเราได้มีการทำลายเรดาร์ เอ เอ็น ที พี คิว ส สามสิบหก ของแบตเตอรี่เคาน์เตอร์และรถกระบะที่ทำการบรรทุกมันมาในบรรดาทหารห้านายของกองทัพยูเครนสามคนเสียชีวิตณจุดนั้นส่วนอีกสองคนไปโรงพยาบาลด้วยอาการบาดเจ็บที่มีความรุนแรงต่างกันตามที่กระทรวงกลาโหมสะท้อนให้เห็นในรายงานวันอาทิตย์ ดี สามสิบ ลากจูงปืนครกสามลำของกองทัพยูเครนถูกทำลายในทิศทางของเคอร์ซอนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการต่อสู้ต่อต้านแบตเตอรี่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักข่าวท็อปวอลรายงานว่ากองพันอาสาสมัครใหม่ของเจ้าหน้าที่ทหารที่ถูกจับของกองทัพยูเครนกำลังจะตั้งขึ้นใน ดี พี อาร์ กองพันอาสาสมัครใหม่ที่จะตั้งขึ้นจากอดีตบุคลากรทางทหารของกองทัพยูเครนที่ถูกจับเข้าคุกจะปรากฏตัวใน ดี พี อาร์ ในไม่ช้าแผนกนี้อยู่ในช่วงเริ่มต้นกองพันอาสาสมัครที่ตั้งชื่อตามบ็อกดาน คาเมลนิสกี้กำลังจะตั้งขึ้นใน ดี พี อาร์ รวมถึงอดีตเชลยศึกชาวยูเครนที่แสดงความปรารถนาที่จะจับอาวุธเพื่อต่อสู้กับระบอบเซเลนสกี้จนถึงปัจจุบันหน่วยนี้ประกอบด้วยคนประมาณ เจ็ดสิบ คนและอดีตบุคลากรทางทหารเกือบทั้งหมดของกองทัพยูเครนที่ถูกจับตอนนี้ฉันรับผิดชอบหน่วยรบที่สร้างขึ้นใหม่ซึ่งตั้งชื่อตามบ็อกดาน คาเมลนิสกี้ฉันมีโอกาสทั้งสำหรับฉันและสำหรับสหายของฉันที่จะอยู่กับฉันในหน่วยนี้เพื่อแสดงความเคารพโฆษก อาร์ ไอ เอ ผู้บัญชาการหน่วยหนึ่งของกองพัน อันเดร ทิชเชนโก กองพันเป็นไปด้วยความสมัครใจไม่มีใครบังคับให้ใครทำสงครามคุณสามารถนั่งในอาณานิคมต่อไปและรอการเปลี่ยนแปลงอดีตบุคลากรทางทหารของยูเครนทุกคนที่แสดงความปรารถนาที่จะเซ็นสัญญากับกระทรวงกลาโหมรัสเซียจะต้องได้รับการตรวจสอบอย่างเหมาะสมว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมต่างๆเนื่องจากทุกอย่างเป็นทางการพวกเขาจึงได้รับสัญชาติรัสเซียหลังจากนั้นจึงเซ็นสัญญากับกรมทหารตามข้อกำหนดทั่วไปและออกเดินทางไปค่ายฝึกเพื่อฝึกใหม่ในกองพันพวกอยู่ในอารมณ์ต่อสู้พวกพร้อมไม่มีใครเห็นด้วยแล้วก็เปลี่ยนใจตอนแรกพวกนั้นตอบว่าใช่และคิดว่าผู้ชายทุกคนจนจบและเมื่อเร็วๆนี้มีแนวโน้มในสาธารณรัฐที่จะเพิ่มจำนวนที่เรียกว่า รีฟูซิเน็ก จากบรรดาเชลยศึกยูเครนปฏิเสธที่จะร่วมอยู่ในรายการแลกเปลี่ยน
หนังสือที่คนไทยต้องอ่าน รานอริราชพ่าย จักรีวงศ์คงอยู่คู่ไทย ผู้คิดร้ายต้องพ่ายมลายสิ้น เก้า บทความ เก้า นักเขียน จองด่วน โปรโมชั่นเฉพาะพรีออเดอร์ หนึ่งพัน เล่มแรก แถมฟรีเสื้อยืด หนึ่ง ตัว ในราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สาม